สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ ก็ สอนเทรดทองเพิ่มเติมหลังจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วก็อธิบายให้เข้าใจสั้นๆ เพราะว่าสำหรับคนที่เทรดเป็นแล้วนะในคลิปที่แล้วสำหรับคนที่ดู EP 298 ถึง 306 ครบแล้วจากEP ที่แล้วเนี่ย ถ้าดูครบแล้วนะก็จะเข้าใจในการเทรดว่าทำอะไรยังไง ถ้าดูคลิปที่แล้วก็สามารถเข้าใจได้ แต่บางคนก็อาจจะ ยังไม่เข้าใจ ทองนะครับค่อนข้างที่จะอันตราย ทองเป็นตลาดที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดว่าราคาค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเร็ว เรียกว่าเป็นตลาดที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก เพราะนั้นเป็นดาบสองคม คุณสามารถทำกำไรกับมันได้เร็ว แล้วคุณก็ขาดทุนกับมันได้เร็วมากๆนะครับสำหรับทองนะ ทองเนี่ยเทรดยากมากๆ บอกไว้ก่อน เผื่อเราจะโดนลากติดที่อธิบายไว้เรื่องค่า swap ถ้าคุณรู้แต่ EP 298 ขึ้นมา ถึง 36 จะเข้าใจทุกอย่างทั้งหมด แล้วก็ใครสำหรับคนที่หลายคนที่ฝึกเทรดไปแล้วเนี่ยเขาเข้าใจเขาเทรดเป็นกันหมดอยู่แล้ว นะครับ เราจะดูค่า swap อย่างที่บอกในคลิปที่แล้ว swap long คือ buy swap short คือฝั่ง sell เพราะฉะนั้น สำหรับทองค่า swap บวกอยู่ฝั่งไหนให้เทรดฝั่งนั้น อย่าเทรด swap ลบเด็ดขาดเพราะคุณจะโดนกินเยอะมากๆนะครับผมค่า swap มันแพงมากๆสำหรับทองค่า swap ค่อนข้างสูงค่า swap คือดอกที่ ถ้าเป็นลบเนี่ยคุณจะโดนหักถ้าคุณถือข้ามคืนแต่ถ้าเป็นบวกคุณจะได้เงินถ้าคุณถือข้ามคืนเพราะฉะนั้นแนะนำให้ถือเป็น swap บวกเวลาเทรดทุกอย่างเลยไม่ใช่แค่กับทองนะทุกอย่างเลยเทรดคู่เงินผมก็สอนให้เป็น swap บวกเทรดทองก็ควรที่จะเทรดที่ทาง swap บวก เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจเข้าเทรดเข้ามาดูทิศทาง swap ก่อนว่า swap บวกอยู่ฝั่งไหนอย่างณช่วงนี้หรือณปัจจุบันนี้ swap บวกอยู่ฝั่ง sell เพราะฉะนั้นสำหรับทองแนะนำให้รอเทรด sell นะครับ ตลาดจะเปิดปิดกี่โมงมีบอกด้านล่าง แต่เราจะต้องตั้งเวลาใน setting ของเราให้ดีให้ตรงกับเวลาท้องถิ่นนะครับ ทองจะเปิดช้ากว่าตลาด ค่าเงินประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวอีก 5 นาทีจะเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาเราจะต้องตรง setting เวลาเราต้องตั้งให้ตรงกับเวลาท้องถิ่นนะครับสำหรับออสเตรเลียตอนนี้มันเป็น UTC บวก 11 เพราะว่า ด้วย Daylight Saving อะไรแล้วนะครับ ผมจะย้ำสูตรให้อีกทีแล้วกัน นะครับ สูตรที่ใช้คือตามนี้ในคลิปที่แล้วลืมย้ำสูตรให้แต่ว่าทุกคนสามารถดูสูตรได้ใน EP 304 EP 299 อยู่แล้วนะครับ ก็ สูตรตามนี้พยายามตั้ง ค่อยๆดูทีละบรรทัด ตรงนี้ต้องมีความละเอียดนิดนึงอย่างที่ผมบอกการตั้งสูตรเราจะต้องละเอียด และไล่ดูทีละบรรทัด เลขสีทุกอย่างต้องตรงตามนี้ ไม่งั้นเวลาที่ indicator หรือสูตรที่เราใส่เข้าไปมันไปอยู่ในกราฟเนี่ย ถ้ามันไม่ตรงตามสูตรเนี่ย มันจังหวะมันก็จะไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ เงื่อนไขมันก็จะผิดเพี้ยนไป เพราะนั้นการตั้งสูตรต้องระวัง ถ้า indicator หายทุกครั้งที่แอปอัปเดตบางที indicator ชอบหายก็แคปภาพเอาไว้ แคปภาพสูตรเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องได้ตั้งบ่อยทุกครั้งที่แอปอัปเดตเราต้องได้ตั้งทุกครั้ง แต่ถ้าในคอมเรา save template เอาไว้ได้เลย แล้วใส่สูตรเอาไว้แล้ว save template ไว้ได้เลย แต่แนะนำว่าควรจะแคปภาพเก็บเอาไว้ ทีละบรรทัดนะ 47 simple 24 simple 3.70 band distance shift 7 เพราะนั้น ทีละบรรทัด ต้องตั้ง สีทุกอย่างให้ตรงทีละบรรทัด คือมีอธิบายไว้หมดนะว่าแต่ละตัวใช้อะไรยังไงทำไมถึงต้องใช้ตัวพวกนี้ทำไมถึงจะต้องเอามาหนุนกันทำไมจะต้องใช้ด้วยกันทำไมจะต้องใช้หลายตัวเรามีอธิบายเอาไว้ อาจจะต้องดูตั้งแต่ EP 260 ขึ้นมานะครับ จนถึง EP ปัจจุบัน และถ้ามีอะไรผมก็จะลงคลิปอัปเดตเรื่อยๆ ในอนาคตก็จะอัปเดตคลิปเพิ่มขึ้นมาให้ แต่ถ้ามันไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้อัปเดต เพราะว่า สูตรณปัจจุบันที่เทรดกันอยู่ทุกวันนี้ทุกคนทำอะไรได้ดีกันอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องมีอะไรอัปเดตเลย ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิป แต่ตอนนี้ 3 4 5 เดือนที่ผ่านมาเรา tracking ทองกับสูตรใหม่ของเรา แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มเอาตลาดทองอยู่แล้ว เริ่มทำอะไรได้ ก็เลยสอนเทรดทองซะเลย นะ วิธีเรา back tracking ให้ดู ยังไม่ได้มากตัวนี้คือ XAU AUD นะครับ เป็นทอง vs Australian Dollar ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกให้ค่า swap เยอะที่สุดรองลงมาคือ XAU USD นะครับ ที่ให้ค่า swap เยอะ คือผมจะเรียงตามค่า swap ไปเลย ตัวนี้ ค่า swap เยอะสุดที่ ค่า swap บวกเยอะสุดที่ 2.64 นะครับ ส่วนUSD ค่า swap บวกเยอะสุด ที่จริงมัน 2 ดอลกว่าเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันเหลือที่ 1.96 ก็เกือบเกือบ2 pip อยู่ ไม่ใช่ 2 ดอล2 pip 1.96 ก็คือเกือบเกือบ2 pip แต่มันก็ลดลงมาจาก 2 pip กว่า แต่ก็เรียงตามนั้นน่ะ เวลาเช็คก็ ที่ผมเรียงก็คือ AUD มันให้ swap เยอะสุด ต่อมาก็เป็นตัวอเมริกา แล้วก็เป็น GBP ที่ให้ค่า swap รองเยอะลงมานะครับ 1.76 pip นะครับ สำหรับ GBP แล้วก็ EUR รองลงมา 1.4 pip ผมจะเลือกเทรดตัวที่ให้ค่า swap เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็แล้วแต่จังหวะเข้าด้วย บางตัวอาจจะมีจังหวะเข้า แต่ก็ขอให้เป็น swap บวก คุณจะได้ไม่เสียเปรียบตลาดมากมากจนเกินไป ตัวสวิสทอง vs เงินสวิสค่าเงินสวิสฟรัง 0.13 pip นะครับ ก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับ แล้วมันก็โอกาสที่จะ Swap เปลี่ยนทางก็มีสูงเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้ว แต่ถ้ามันสัก 1 pip กว่าหรือ 2 pip ขึ้นไปเนี่ย มันยังคงที่อยู่นะระดับนั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะเลี่ยงที่จะยังไม่เทรดตัวทอง vs CHF อาจจะยังไม่เทรด เพราะว่าค่า swap มันค่อนข้างที่จะน้อย swap บวกค่อนข้างที่จะน้อย ที่จริงมัน 0.15 นะ แต่มันลดลงเหลือ 0.13 นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นตลาดเปิดไปพร้อมๆกันตลาดทองนะครับ อีก 1 นาทีเท่านั้น แล้วก็ตัวพวกนี้ผมตัวพวกนี้เป็นenergy เป็นพลังงานเป็นน้ำมันเนี่ย crude oil Brent oil natural gas gasoline ตัวพวกนี้เป็นน้ำมัน ซึ่งก็เน้นเหมือนกันเทรด swap บวก คือที่ผมใส่เข้ามาเพราะมันให้ค่า swap เยอะ อันนี้ swap บวกอยู่ฝั่ง buy 2.65 pip นะครับ swap long เนี่ย 2.5 pip แล้วก็ราคาการที่มันเข้าเนี่ย ใช้เงินน้อยมาก ต้นทุนต่ำนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะต้องดูตลาดดีๆ เดี๋ยวจะให้อธิบายเรื่อง spread spread คือเส้นสีราคา 2 เส้นนี้ ถ้า spread ห่าง เช่น spread ห่างอยู่แบบนี้ คือตลาดยังไม่ค่อยวิ่ง ช่วงเช้าๆจะเป็นแบบนี้ หลัง 10โมงเช้าหลัง 11โมงเช้าแล้ว spread จะเริ่มขยับเข้าหากัน หรือตลาดมีความเคลื่อนไหว แต่ถ้าคุณเข้ามาดูแล้วนะครับ เส้นสีเขียวกับเส้นสีส้มเนี่ย bid and ask price หรือว่าเส้นราคาที่วิ่งอยู่ 2 เส้นนี้ มันเข้ามาชิดกันหรือว่ามันใกล้กันเนี่ย แสดงว่าเข้าเทรดได้ ตลาดมีความเคลื่อนไหว แต่ถ้า spread มันยังห่างอยู่ ไม่ควรเข้าเทรด ทองก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตลาดทองเปิดแล้วนะครับ spread ของทองก็เหมือนกัน เนี่ยตลาดเปิดมันจะห่างแบบนี้เลย ตลาดเพิ่งเปิด ความเคลื่อนไหวในตลาดมันน้อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอให้เส้นราคา 2 เส้นนี้ เขียวกับส้มเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน เข้ามาชิดๆกัน ซึ่งส่วนมากแล้วมันจะเกิดขึ้นตอนสายๆอย่างที่บอก 10โมงเช้า11โมงเช้าขึ้นไป อย่างตอนนี้ตลาดเพิ่งเปิด ถ้าเป็นเวลาออสเตรเลียก็คือหลังบ่าย2หลังบ่าย3หลัง4โมงเย็นไปเลยจะยิ่งดีมากๆถ้านะครับเดี๋ยวมันก็จะเริ่มถี่เข้าหากันเรื่อยๆ ยกตัวอย่างให้ดู แล้วมันก็ใกล้กันได้มากกว่านี้นะ spread ถ้าตลาดวิ่งเยอะๆนะครับ อย่างตอนนี้ที่ออสเตรเลียมันถือว่าเช้าอยู่ยังไม่โอเคนะครับผมก็ ถ้าเป็นที่ออสเตรเลียก็ต้องบ่ายๆสายๆเลยเย็นๆ หลัง4โมงเย็น เดี๋ยวเรามา backtesting ดู เอาเป็นทอง US แล้วกันนะครับ อ้าวใกล้จะเข้าเทรดได้นะ แต่ว่า spread ยังห่างอยู่แบบนี้ยังไม่ควรนะ ยังไม่ควร แต่อย่างที่บอกถ้าคุณจะตั้งราคาไว้ตั้งที่เส้นสีม่วงทึบ sell limit บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะ ถ้าไม่เข้าใจต้องย้อนดูเดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะสอนย้ำให้ในคลิปนี้ แต่เดี๋ยวจะพา backtesting ดูก่อนว่า เราทำเงินกับทองได้บ่อยและมากขนาดไหน ทุกคนสามารถ backtesting ดูด้วยตัวเองได้นะ ดูในกราฟตัวเองได้เลย สามารถทำตามแบบนี้ได้ backtesting นะครับผม ผมมีการสอนทำ backtesting อะไรไว้อยู่แล้ว แนะนำดูตั้งแต่ EP 260 ขึ้นมาให้ครบนะครับ คุณก็จะเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ลองฝึกทำได้นะ ย้ำอีกทีนะ ดูตั้งแต่ EP 260 ขึ้นมาให้ครบคุณจะเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ฝึกทำได้ อย่างที่บอก ค่า swap บวกอยู่ฝั่งไหน เทรดฝั่งนั้นจะได้ไม่เสียเปรียบตลาดมากจนเกินไปนะครับ เพราะถ้าคุณเทรด swap ลบ ไม่เกิน 2-3 สัปดาห์คุณโอกาสล้างพอร์ตไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น swap ลบอันตรายมากๆ อย่าเสี่ยงเลย การเทรดการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเสี่ยงให้น้อยที่สุดนะเทรดฝั่ง swap บวก เพราะว่าถ้าคุณถือยาวฝั่ง swap บวกเนี่ยมันยังบวกเงินเข้ามาให้คุณทุกวันทุกวันทุกวัน จนมันกลายเป็นกำไรได้ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้กราฟกลับไปถึงจุดเปิดด้วยซ้ำนะครับ มาดูกัน อันนี้ก็อาจจะย้อนมาหลายเดือนหน่อยเพราะทองมันความเคลื่อนไหวเยอะนะครับ อาจจะ price frame ที่ใช้อย่างที่บอกไปผมใช้เป็นRA5 หรือว่า range 5 pip นะครับ เพราะว่ามันจะเห็นราคาทุกๆ 5 pip ค่อนข้างชัดเจน ค่อนข้างที่จะดักทำกำไรได้ง่ายนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูว่าง่ายจริงไหมมันดีจริงไหมเรื่องพวกนี้คุณต้องไปตัดสินใจด้วยตัวเองดู นะการลงทุนมีความเสี่ยงจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ฝึกด้วยตัวเองนะครับ สัมผัสด้วยตัวเองว่า เอ้ย มันทำกำไรได้จริงไหม มันทำกำไรได้จริงเหรอ มันทำกำไรยังไงนะ อาจจะต้องไปศึกษาดูด้วยตัวเองนะครับ สุดท้ายคุณจะได้คำตอบเองเนาะ เห็นไหม spread เริ่มชิดกันละ spread นะครับ มาดู กราฟนะครับ ชนม่วงชนซาด้านบน ก็ตามสูตรเราที่เราตั้งไว้เส้นมันจะขึ้นมาแบบนี้ สูตรที่ให้ไว้ทุกอย่างเส้นมันขึ้นแบบนี้ มีจุดซา2จุดสีฟ้ากับสีเหลือง มีเส้น3เส้น เส้นปะสีแดง1เส้นเส้นปะสีม่วง1เส้นทึบสีม่วง1แล้วก็จะมีเส้นตรงกลางเส้นสีฟ้านะครับ ซึ่งเส้นตรงกลางเราไม่ได้ใช้มันเป็นเหมือนกับเป็นจุดกึ่งกลางของเคลเนอร์เฉยๆนะครับ แต่สิ่งที่มันบอกก็คือถ้ากราฟวิ่งอยู่บนเส้นสีฟ้าคือเป็นตลาดขาขึ้นครับ45องศาขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ถ้ากราฟวิ่งต่ำกว่าเส้นสีฟ้าลงมาคือตลาดขาลงนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้เส้นนั้นเราดูเส้นสีม่วงทึบกับม่วงปะเป็นหลัก ถ้ากราฟชนม่วงหรือทะลุม่วงขึ้นไป ทะลุม่วงเนี่ยคือยิ่งดีนะครับผม นี่สำหรับการ sell นะสำหรับการ buy สอนไว้แล้วใน EP 298 299 ไปย้อนดูเองนะครับผม อันนี้สำหรับทองล้วนๆทองช่วงนี้ swap บวกอยู่ฝั่ง sell เพราะฉะนั้นเราจะสอน sell นะครับ กราฟชนม่วง แล้วกลับมาชนซาตรงนี้ เข้า sell คุณก็จะกำไรข้างล่างตรงนี้ อันนี้คือ1ครั้ง อันนี้คือ back tracking ให้ดูว่าคุณจะมีโอกาสทำกำไรได้ทำยังกำไรยังไงและมีโอกาสได้บ่อยขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาดูกราฟก็อย่างที่บอกกราฟขึ้นมาสวยๆเลย45องศาให้ตั้งราคาเอา ตรงเส้นสีม่วงทึบตั้ง sell limit ทิ้งไว้นะครับ ตั้ง sell limit ทิ้งไว้ ถ้ากราฟมาถึงมันก็จะเปิดออเดอร์ให้คุณเองนะครับผม อีกตัวอย่างหนึ่งนะชนม่วงชนซาเข้า sell ก็จะกำไรด้านล่างนี้นะครับผมคือ คุณต้องไปทำความเข้าใจเอาเองนะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีให้ดูว่ามันทำกำไรได้บ่อยแค่ไหนนะครับ อาจจะมีบางจังหวะที่ติดบ้างแต่อย่าลืมคุณถือ swap บวกคุณไม่ได้เสียเปรียบตลาดมากขนาดนั้นคุณถือยาวได้เพราะนั้นต้องใจเย็นๆบางทีเปิดออเดอร์แล้วอาจจะใช้เวลา 2-3 อาทิตย์กว่าจะกำไรหรือบางทีอาจจะเป็นเดือน2เดือนกว่าจะกำไรนะครับมันใช้เวลามันไม่ได้กำไรปุบปับตลอดเวลาทุกครั้งไปเนาะ เอาไปฝึกดู ฝึกให้ชำนาญมีความชำนาญในตลาดแล้วคุณจะเข้าใจตลาดมากขึ้นแล้วต่อ ไปคุณก็จะทำกำไรกับมันได้เรื่อยๆขออย่า overtrade ก็พอนะครับแรกๆแต่ถ้าคืนทุนแล้ว overtrade ไปเถอะตามสบาย ชนม่วงชนซาเข้า sell ก็กำไรตรงนี้ได้ชนม่วงชนซาเข้า sell ก็กำไรตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามันทำกำไรยังไงกับสูตรนี้เสร็จแล้วนำไปฝึกด้วยตัวเองดูด้วยตัวเองนะว่ามันทำกำไรได้ขนาดไหนชนม่วงชนซาเข้า sell กำไรข้างล่าง ชนม่วงชนซาเข้า sell อาจจะติดหน่อยแล้วก็สุดท้ายก็กำไรข้างล่างนะครับตรงนี้ ชนม่วงชนซาเข้า sell อาจจะติดหน่อยตรงนี้อาจจะไม่ถึง TP เพราะมันวิ่งสั้นชนม่วงชนซาเข้า sell อาจจะวิ่งสั้นแต่มากำไรข้างล่างตรงนี้เยอะๆได้เลยนะครับดูซิว่ากี่ pip ดีกว่านะ การจะวัดว่ากี่ pip นะครับกลับมาที่หน้าจอตรงกลางด้านล่างหน้าจอตรงกลางด้านล่างหน้าจอตรงกลางด้านล่างล่างสุดของจอจะมีสามเหลี่ยมอยู่กดที่สามเหลี่ยม เสร็จแล้วลากไปจุดที่เราต้องการ ไปกดโดนนะครับ ไปกดโดนมากราฟปัจจุบันเฉยเลย ไม่เป็นไรวัดจากตรงนี้ก็ได้ สมมุติเราเข้าตรงนี้ชนม่วงชนซา ผมจะวัดว่ากี่ ต้องห้ามขยับนะ กดที่สามเหลี่ยม ตรงนี้19 pip ตรงนี้ประมาณ40 pip 30กว่า pip นะครับ โอ้โหแล้วมันก็ลงมาอีก ก็ค่อนข้างเยอะเลยแหละถ้าลงแบบนี้ จากจุดซาที่เราเข้า บริเวณประมาณตรงซา88 pip ตรงนี้เพราะฉะนั้นโอกาสของอะไร มันมีนะครับ แต่ตัวเราจะดูเป็นจะหาเป็นหรือเปล่าอยู่ที่ตัวเองละอยู่ที่ความสามารถของตัวเองแล้วต่อไปนี้ การควบคุมพอร์ตรักษา margin use margin use ไม่ควรใช้เกิน 10-20% ของเงิน balance สำหรับคนที่ยังไม่คืนทุนสำหรับคนที่คืนทุนแล้ว ไม่ควรใช้เกิน 30-40% ของเงิน balance ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณ sell อาจจะติดหนักได้ ติดยาวเลย ให้ดูราคานะคุณจะติดที่1986 สุดท้ายกลับมาที่ 1980 1978 เลย เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันกลับมานะครับผม แต่อาจจะติดนานหน่อย สักระยะหนึ่งประมาณ 3 วันนะครับ วันที่ 28 October ดูตรงกลางจอมุมซ้าย ใต้คำว่า XAUUSD มีวันที่บอก 28 October 2023 เสร็จแล้วมาปิดเอาวันที่31 October หรือวันที่ 1 November ปิดช่วงนี้นะครับ 1 November ประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็ถือว่านานอยู่นะ ติดนานอยู่ 3-4 วันนะครับ สุดท้ายก็กำไรได้ และคุณก็ได้กิน swap บวกไปด้วย 3-4 วันนะครับ เทรดทิศทาง swap บวกนะ ย้ำแล้วนะ เทรดทิศทาง swap บวกนะครับผม Indicator โหลดช้าแป๊บนึงนะครับ ตกใจหมดเลยนึกว่าหายนะครับ อย่างที่บอกการตั้ง sell limit ให้กราฟ สูงขึ้นไป45องศาขึ้นไปสวยๆเป็นแนวขาขึ้นสวยๆแล้วตั้งที่เส้นทึบสีม่วง เส้นทึบสีม่วงเท่านั้นในการที่จะตั้งราคา หรือเลยขึ้นไปนิดนึงแต่อย่าเลยเวอร์สูงขึ้นไปจนเกินไปเพราะราคาอาจจะไปไม่ถึง ทุกครั้งที่กราฟเป็น45องศาตั้งขึ้นไปสวยๆตั้ง sell limit ที่เส้นสีม่วงทึบได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเฝ้า ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูกราฟ แต่ถ้ามีเวลาตั้งราคาที่ต้องการเอาไว้นะครับ ซึ่งที่ผมแนะนำก็คือราคาตามเส้นสีม่วงทึบนี่แหละ เดี๋ยวมาดูปัจจุบันก็ได้ ปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นแนวลงมาแบบนี้อยู่ ไม่ควรตั้ง sell limit นะครับ สิ่งที่รอคือรอให้กราฟเป็นแนวขาขึ้น 45 องศาขึ้นมาสักนิดนึง อันนี้มันก็จะเริ่มตั้งขึ้นมาแล้ว ตั้งมาแล้วล่ะ แต่ให้มันสูงขึ้นไปอีกนิดนึง เป็น 45 องศาขึ้นไปสวยๆ แล้วค่อยตั้ง sell limit ที่เส้นราคาสีม่วง เดี๋ยวลองดูคู่อื่นดูว่ามีตัวไหนที่สามารถตั้ง ตัวนี้ตัวอย่างดีนะ ถือว่า sideway นิดนึง แต่ว่าก็เริ่มขึ้นมาเป็น45องศา เพราะฉะนั้นตัวนี้เราตั้งราคาตรงนี้ได้ จะตั้งตรงนี้ก็ได้ราคา 3050.55 ตรงนี้ก็ได้ หรือ 3051.01 ตรงนี้ก็ได้ หรือจะเลยขึ้นไปนิดนึงก็ได้นะครับ แต่อย่าเลยสูงเวอร์จนเกินไป เพราะกราฟอาจจะไปไม่ถึงเราไม่รู้นะครับ กราฟอาจจะไปไม่ถึงตรงนี้เราไม่รู้ แต่ถ้าณปัจจุบัน ตั้งราคาที่เส้นทึบสีม่วง เอาราคาตรงนี้ 3051.01 เนี่ย ไปตั้ง sell limit 3051.01 นะครับ มุมขวาด้านบนที่เป็นรูปแฟ้มมีเครื่องหมายบวก 3051.01 sell limit 3051.01 3051.01 ตั้ง sell limit ทิ้งไว้แบบนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลา แต่แล้ว TP คุณจะตั้งเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ก็ต้องดูว่าพอตั้งไปแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหม 3046.01 ราคา TP ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็กด place order อีก28 pip จะถึงปลายทางจะถึงจุดเปิดนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมตั้งไว้2อันอีกอันหนึ่งอีก300กว่า pip ซึ่งไกลมาก ซึ่งถ้าปกติแล้วถ้ามันเป็น400 500 pip ก็จะยกเลิกไปนะครับถ้าระยะห่างมันไกลเกิน400 500 pip จะยกเลิกแล้วก็พิจารณาวางแผนใหม่ ทีนี้เรามาดู TP ที่เราตั้งไว้ ไม่ได้เวอร์จนเกินไปนะครับ ถ้ามันเข้าตรงนี้แล้วกราฟกลับมาชนตรงนี้เราได้กำไร50 pip เต็มๆนะ ดูว่ามันเวอร์จนเกินไปไหมเราซูมออกดูอ๋อไม่ได้ TP ไม่ได้เวอร์จนเกินไปเพราะถ้า TP ไม่ได้เวอร์จนเกินไปเนี่ยลอง100 pip ดูสิ ลองแก้เป็น100 pip ดูสิ เสร็จแล้วกลับไปดูในกราฟ100 pip อาจจะเวอร์ไปนิดนึง โอ้อาจจะเวอร์ไปนิดนึงเพราะอาจจะเกินไปนิดนึงเพราะนั้นเอาสัก70 pip พอแล้ว70 pip น่าจะพอดีนะครับนี่ก็คือวิธีการที่เราดู70 pip พอกด modify แค่นี้แหละแล้วก็กลับมา double check อีกรอบนึงได้เพราะอาจจะเอาแค่50 pip พอโอเค70 pip มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นตั้งปล่อยทิ้งไว้เห็นไหม spread มันยังจะห่างอยู่เพราะตลาดมันเพิ่งเปิดยังไม่มีความเคลื่อนไหว ถ้าคุณจะเทรดมือหรือเข้าเทรดคุณจะต้องให้เส้นสีส้มกับเส้นสีเขียวอยู่ใกล้กันที่สุดอย่างณเวลาแบบนี้ไม่ควรเข้าเทรดเด็ดขาด ตั้งออเดอร์ตั้ง limit เอาไว้ได้แต่อย่าเข้าเทรดอย่าเข้าไปกด sell กด buy อะไรเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่า spread มันห่างมันไม่แน่นอนราคามันดีดไม่โอเคมันขาดทุนได้เพราะนั้นตรงนี้อันตรายรอให้เส้นราคา2เส้นนี้อยู่ใกล้กันแล้วก็การ sell คุณจะดูที่เส้นราคาสีส้มอย่างเดียวเพราะสุดท้ายแล้วเส้นราคาสีส้มนี้มันจะกลายเป็นจุดเปิดของคุณนะครับจุดเปิดสำคัญมาก น่าจะเข้าใจได้ตามนี้เอาไป backtesting ดูด้วยตัวเองนะครับผม ว่าทองทำกำไรได้ยังไงมันทำกำไรยังไงมันเป็นกำไรได้ไหมบ่อยแค่ไหนถ้าเราเทรดเราจะสามารถทำกำไรได้ไหมนะครับไปหาคำตอบพิจารณาด้วยตัวเองก่อนที่จะ ลงทุนนะครับ อันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งทะลุม่วงชนซาลงมากำไรตรงนี้ ก็สามารถวัดดูได้นะอย่างที่บอกใต้จอตรงกลางสามเหลี่ยม วัดขนาดได้27 pip 30 กว่า pip ตรงนี้ก็โอเค เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้ง TP ปกติถ้าเราเทรดมือเราตั้ง TP ที่ 7-15 pip ไม่ควรเกินนี้แต่ถ้าคุณจะตั้งเป็น limit อาจจะตั้งไกลขึ้นไปได้หน่อยเพราะว่า ราคาคุณอยู่สูงถ้ากราฟไปเปิดให้เนี่ยโอกาสทำกำไรมันมีสูงอยู่แล้ว ดูที่ใต้จอนะครับใต้จอตรงกลางสุดนะครับ ล่างสุดของจอตรงกลางครับ85 pip ตรงนี้ สำหรับทองที่จริงมันลงมาเยอะเลยเนี่ยถ้าคุณเข้า sell ตรงนี้คือ บางคนอาจจะเปิด7-15 pip ก็คือการเก็บสั้นเนาะบางคนอาจจะเก็บสั้น 2-3 ไม้และอีกไม้2ไม้ปล่อยยาวถ้าคุณปล่อยยาวตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณปล่อยยาว sell ยาวลงมาตรงนี้เนี่ย กำไรมันจะเยอะนิดนึงไม่ใช่เยอะนิดนึงอะโคตรเยอะเลยดูดิ ผมจะลองวัดดู ซูมออกวัดได้ไหมเนี่ยมันยาวมากเลย เอาเป็น จากเอาเป็นเนี่ย16เอา1618เนี่ย จนถึง1596ก็เป็น100กว่า pip อยู่นะ โอ้ก็เยอะอยู่นะครับ หลาย ร้อย pip อยู่นะเดี๋ยวผมลองวัดพยายามวัดให้ได้75 pip 1626 75 pip แล้วก็วัดลงมาอีก29 1624 29 75บวก29โอ้ก็เยอะอยู่ลงมาไม่เป็นไร วัด เอาไปฝึกวัดเอาเองแล้วกันเนี่ยลงมาอีกจนถึง1610เพราะฉะนั้น100 pip เกิดขึ้นแน่นอน ลงมาประมาณ100กว่า pip ได้นะครับ ก็เอาไปฝึกดูเองนะไป tracking ดูเองว่าเอ๊ะมันทำอะไรได้บ่อยแค่ไหนจุดตามสูตรของเรามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับขอบคุณครับผม ไม่มีอะไรก็ตามนี้ถ้าไม่เข้าใจแนะนำดูแต่ EP 260 298แล้วก็ดูถึง EP นี้นะครับ นี่คือการเทรดทอง น่าจะเข้าใจได้อธิบายอย่างละเอียดแล้วเพราะคลิปที่แล้วก็สอนไปแล้วแล้วคลิปนี้ก็สอนไปแล้วก็สามารถกดดูซ้ำได้นะครับ ชนม่วงชนซาด้านบน sell ทะลุม่วงคือยิ่งดีนะครับชนม่วงประชนม่วงทึบและชนซาด้านบนหรือทะลุม่วงขึ้นไปคือยิ่งดีนะครับ แล้วกด sell ก็ไปวางแผนเทรดดูด้วยตัวเองว่าจะรอจังหวะไหนนะ อย่างตรงนี้เหมือนกันชนม่วงชนซา sell โอ้โหก็ได้เยอะแล้วลงมาอย่างนี้ดูดิเยอะมาก ชนม่วงชนซา sell ชนม่วงชนซา sell อีกแล้วนะครับชนม่วงชนซา sell ก็กำไรชนม่วงชนซา sell ก็กำไรตรงนี้นะครับอันนี้วัดได้นะเห็น ตรงนี้สามารถวัดได้100 pip นะครับประมาณ100 pip ถ้าแต่สุดท้ายมันลงมาอีกก็เป็น100กว่า pip ได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับทุกคนเอาไปฝึกดูนะอย่าลืมทิศทาง swap บวกนะครับผมเช็คทิศทาง swap ก่อนเข้าเทรดทุกครั้งนะครับ swap บวกอยู่ฝั่งไหนเราเทรดฝั่งนั้น โอเคนะครับขอบคุณครับผม ก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปทุกคลิปอยู่แล้วนะครับอยู่ใน description นะอ่านให้ละเอียดหรือเข้ามาดูในกลุ่ม Facebook กลุ่ม LINE ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ